สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะพบกับครูโบในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเนาะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของสายใยอาหารนะคะ ลำดับแรกเลยนะคะเรามาดูก่อนว่านะคะสิ่งมีชีวิตสองชนิดขึ้นไปเนี่ยที่อาศัยอยู่ในที่เดียวกันนะคะในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะจะต้องมีสองชนิดขึ้นไปสิ่งมีชีวิตคืออะไรคะนักเรียนสิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งที่หายใจได้สืบพันธุ์ได้นะคะเจริญเติบโตได้นะคะเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้นะคะกินอาหารได้ขับถ่ายได้นั่นเองนะคะ ซึ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่คุณครูพูดไปเนี่ยนะคะอย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นในสนามหญ้าเนี่ยเราก็จะประกอบไปด้วยนะคะในสนามหญ้าเนี่ยจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่บ้างก็คืออาจจะมีไส้เดือนใช่ไหมคะมีตั๊กแตนหนอนมีหญ้านั่นเองนะคะส่วนในสระน้ำเนี่ยก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตก็คือพวกจอกนะคะแหนปลาหอยพวกนี้นะคะลักษณะบริเวณที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เราจะเรียกว่าแหล่งที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะอย่างเช่น สัตว์น้ำก็จะมีแหล่งอาศัยอยู่ในน้ำนะคะสัตว์บกก็จะอาศัยอยู่บนบกนั่นเองนะคะ อ่ะ ดูภาพนี้นะคะภาพนี้เป็นภาพของกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะในแหล่งที่อยู่เดียวกันนะคะก็จะมีความสัมพันธ์นะคะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะมีทั้งมีความสัมพันธ์ทั้งกับสิ่งที่มีชีวิตและก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะอยู่ในที่เดียวกันอย่างเช่นนะคะภาพนี้ก็เป็นภาพของระบบนิเวศนะคะก็จะมีทั้งสิ่งมีชีวิตและก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาลอง เล่นเกมกันสักนิดนึงเนาะ ลองนับดูนะคะว่าในภาพนี้มีสิ่งมีชีวิตเนี่ยกี่ชนิดและสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยกี่ชนิดนะคะอ่ะเรามาเริ่มที่สิ่งมีชีวิตก่อนนักเรียนลองนับเล่นๆดูนะว่ามีทั้งหมดกี่ชนิด นะคะเดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันนะคะ อ่ะสิ่งมีชีวิตชนิดแรกนะคะก็คือแมงปอ อ่ามีอะไรอีกคะผีเสื้อ เต่า ปลา กุ้ง ปู หอย แล้วก็พืชน้ำใช่ไหมคะ ต้นพืชก็จัดเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ เพราะว่าพืชเนี่ยสามารถสังเคราะห์แสงเองได้นะคะ เคลื่อนที่เคลื่อนเคลื่อนอ่าเคลื่อนที่อาจจะเคลื่อนที่ไม่ได้ แต่ว่าสามารถเคลื่อนไหวได้ใช่ไหมคะ สร้างอาหารเองได้นะคะ หายใจได้โดยปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมานั่นเองนะคะ มีการขับถ่ายโดยการคายน้ำนะคะ คายน้ำโดยปากใบนะคะ ต่อมาสิ่งมีชีวิตชนิดถัดมานั่นก็คือกบนั่นเองมีทั้งหมดนะคะเก้าชนิด ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตมีอะไรบ้างคะ มีดินใช่ไหม มีดิน มีก้อนหินใช่ไหมคะ ก้อนหินต่างๆ แล้วก็มีน้ำ มีอากาศเป็นต้นนะคะ ในระบบนิเวศต่างๆนะคะ สิ่งที่มีชีวิตเนี่ยที่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ นักเรียนจำคำนี้ไว้เลยนะคะ ผู้ที่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ เราจะเรียกว่าผู้ผลิต นะคะ อย่างเช่นต้นหญ้า ต้นข้าว ใบไม้พวกนี้นะคะ พืชพวกนี้สามารถสร้างอาหารเองได้ใช่ไหมลูก เราเรียกว่าผู้ผลิตนะคะ ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตไม่สามารถที่จะสร้างอาหารด้วยตัวเองได้ จะต้องไปกินผู้อื่นน่ะเป็นอาหาร เราจะเรียกว่าผู้บริโภคนะคะ ผู้ที่กินผู้อื่นน่ะเรียกว่าผู้บริโภคนะคะ อย่างเช่นหนอนงูนะคะ นกเหยี่ยวเป็นต้นนะคะ ซึ่งจะมีทั้งผู้บริโภคที่บริโภคทั้งพืชและบริโภคทั้งสัตว์นะคะ หรือบริโภคทั้งพืชและสัตว์ นะคะ ทั้งสองอย่างเลยนะคะ นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูความสัมพันธ์ของโซ่อาหารนะคะ หลายๆโซ่ ซึ่งโซ่อาหารหลายๆโซ่ที่เอามาต่อกันนะคะ หรือเอามารวมกันเนี่ย เราจะเรียกว่าสายใยอาหารนั่นเองค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ ในแหล่งที่อยู่ต่างๆเนี่ยก็จะมีทั้งสิ่งมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็สัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ เพื่อ เพื่อให้สามารถมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ความสัมพันธ์นะคะกับการกินนะคะ การกินกันเป็นอาหารเนี่ย นะคะสิ่งมีชีวิตทั้งมนุษย์สัตว์และพืชเนี่ยก็ต้องการ อาหารใช่ไหมคะ เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกันบางชนิดเนี่ยก็จะกินอาหารประเภทเดียวกัน แต่บางชนิดเนี่ยจะกินอาหารที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นกลุ่มสิ่งมีชีวิตบริเวณทุ่งหญ้าเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ต้นหญ้าวัวกวางแล้วก็เสือพวกนี้นะคะอาหารที่วัวกินก็จะเป็นหญ้าใช่ไหมคะอาหารที่เสือกินก็จะเป็นกวางนะคะหรือจะเป็นวัวก็ได้นะคะซึ่งอยู่นะคะอยู่บริเวณเดียวกันแต่อาจจะกินอาหารที่มันแตกต่างกันออกไปก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับชนิดของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรามาดูลำดับแรกเลยนะคะก็คือผู้ผลิต ผู้ผลิตเมื่อสักครู่นี้ครูโบบอกว่าคืออะไรคะคือกลุ่มพืชใช่ไหมคะเพราะว่ากลุ่มพืชเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างอาหารเองนะคะการสังเคราะห์แสงหรือการสร้างอาหารเนี่ยเราเรียกได้สองแบบเนาะมันคือ อันเดียวกันใช่ไหมคะ พืชเนี่ยสามารถสร้างอาหารนะคะซึ่งจะสามารถเป็นแหล่งอาหารทางตรงก็ได้หรือจะเป็นทางอ้อมก็ได้นะคะ อ่ะ นะคะมาดูที่สไลด์นี้นะคะพืชสร้างอาหารเองได้นะคะอาหารที่พืชสร้างขึ้นนั่นก็คืออะไรคะเด็กๆอ่าคือน้ำตาลนั่นเองนะคะมันก็จะเปลี่ยนจากแป้งใช่ไหมคะไปเป็นน้ำตาลกลูโคสนั่นเองนะคะสังเกตดูเวลาที่เราทานข้าวเข้าไปข้าวเนี่ยเป็นแป้งใช่ไหมเป็นคาร์โบไฮเดรตเวลาที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเราเคี้ยวนานเนี่ยเราจะรู้สึกว่าข้าวเนี่ยหวานขึ้นนะคะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนจากแป้งไปเป็นน้ำตาลกลูโคสนั่นเองนะคะโดยนะคะโดยปัจจัยสำคัญเนี่ยก็คือจะต้องมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะจากอากาศน้ำจากดินแล้วก็แสงอาทิตย์นั่นเองนะคะรวมไปถึงคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์คืออะไรคะ คลอโรฟิลล์ก็คือสารสีเขียวใช่ไหมคะสารสีเขียวที่พืชเนี่ยไปดูดใช่ไหมคะดูดแสงเข้ามานะคะทำให้คลอโรฟิลล์เนี่ยทำงานนะคะซึ่งเป็นสารสีเขียวใช่ไหมคะเราจะเรียกการสร้างอาหารนะคะเรียกรวมๆเหล่านี้เรียกว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะคะซึ่งปัจจัยก็ นี่มีตามดังภาพนี้เลยนะคะจะต้องมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะมีน้ำ นะคะ เมื่อทั้งสองทำปฏิกิริยากันนะคะได้รับแสงกับคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์ทำหน้าที่ดูดกลืนแสงเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็เกิดกระบวนการสร้างอาหารขึ้นก็จะได้เป็นน้ำตาลกลูโคสนะคะเป็นการ ดูดอะไรคะดูดคาร์บอนเข้ามาแล้วก็คายออกซิเจนออกไปใช่ไหมคะในช่วงกลางวันนะคะส่วนกลางคืนก็จะเป็นการอะไรคะ เป็นการคายคาร์บอนแต่กลับดูดออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมคะ นะคะแล้วก็มีน้ำนะคะเป็นปัจจัยนะคะแล้วก็นี่ก็คือนะคะเกี่ยวกับปัจจัยในการสังเคราะห์แสงนั่นเองค่ะ มาดูที่สไลด์นี้นะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์กัน ความสัมพันธ์ทางด้านการกินอาหารนะคะ การกินกันเป็นอาหารนะคะ สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์นะคะ ก็ต้องการกินอาหารเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตนั่นเอง สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่รวมกันบางชนิดนะคะ ก็จะกินอาหารประเภทเดียวกันบางชนิด แตกต่างกันออกไปเหมือนที่คุณครูพูดให้ฟังเมื่อสไลด์ที่แล้วใช่ไหมคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตบริเวณทุ่งหญ้าเนี่ยจะประกอบไปด้วย อาจจะเป็นต้นข้าวนะคะอ่าต้นหญ้า วัวกวางและก็เสือเนี่ยเห็นไหมคะ อยู่บริเวณ ทุ่งหญ้าเห็นไหมคะ อยู่บริเวณเดียวกัน แต่อาหารที่วัวกินและกวางกินนั่นก็คืออะไรคะ หญ้านั่นเองใช่ไหม ส่วนอาหารที่เสือกินก็คืออะไรคะ อาจจะเป็นกวางหรือว่าจะเป็นวัวก็ได้นะคะ ภาพนี้นะคะก็เป็นภาพตัวอย่างของกวางกำลังทำอะไรคะลูกอ่ากวางกำลังกินหญ้าเป็นอาหารนั่นเองค่ะ อ่าเมื่อสักครู่นะคะเป็นผู้ผลิตใช่ไหมคะ ผู้ผลิตก็คือผู้ที่สามารถสร้างอาหารด้วยตัวเองได้ มาดูผู้บริโภคบ้างนะคะ ผู้บริโภคเนี่ยก็คือผู้ที่ทำไมคะลูกอ่าผู้ที่จะต้องไปกินสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นนะคะ ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นั่นเอง นะคะ จะต้องไปกินสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆ เป็นอาหารเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต อ่ะ ภาพนี้อย่างเช่นเสือ เสือสร้างอาหารเองได้ไหมคะลูก ไม่ได้ เสือจะต้องไปกินอาหาร จะต้องไปกินผู้อื่น โดยอาหารของเสือก็จะเป็น เนื้อใช่ไหมคะ เสือเนี่ยมักจะเป็นผู้ล่า นะคะ เสือก็จะล่ากวางนะคะ เพื่อกินเนื้อกวางเนี่ยเป็นอาหารนั่นเอง ต่อมานะคะ มีผู้ผลิตแล้ว ผู้บริโภคแล้วนะคะ จะต้องมีผู้ย่อยสลายนะคะ หรือนะคะ หรือผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์นั่นเองนะคะ ผู้ย่อยสลายก็คือกลุ่มพวกจุลินทรีย์ต่างๆ พวกเห็ดรานะคะ พวกนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการย่อยสลายอินทรีย์นะคะ ให้กลายเป็นธาตุอาหารนะคะ สู่พื้นดินนะคะ แล้วก็น้ำซึ่งผู้ผลิตเนี่ยจะนำไปใช้ต่อ นะคะ อย่างเช่นมีส้มนะคะ หล่นใช่ไหมคะ จากต้นไม้ นะคะ ไอจุลินทรีย์เห็ดราพวกนี้ก็จะทำหน้าที่ในการย่อยสลาย หรือขนมปังที่นักเรียนเคยรับประทาน นักเรียนจะสังเกตว่า เมื่อเวลาผ่านไปนานๆนะคะนักเรียนรับประทานไม่หมดเนี่ยมันจะมีเชื้อราขึ้นใช่ไหมคะเชื้อราพวกนี้นะคะก็จะทำหน้าที่ในการย่อยสลายนะคะพอมันย่อยสลายไปเป็นธาตุอาหารต่างๆแล้วเนี่ยดินน้ำเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการดูดนะคะพวกสารอินทรีย์นะคะสารธาตุอาหารต่างๆเนี่ยขึ้นไปใช้นั่นเองนะคะซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ผลิตนั่นเองค่ะ นี่ก็คือภาพตัวอย่างเห็ดนะคะผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์นั่นเองนะคะก็จะชอบขึ้นบริเวณในที่ที่มันชื้นเนาะ นอกจากผู้ผลิตผู้บริโภคแล้วนะคะก็ยังมีผู้ย่อยสลายนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณครูพูดไปนะคะเขายกตัวอย่างมาอย่างเช่นนี่นะคะซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยใช่ไหมคะอย่างเช่นสุนัขนะคะวัวกวางพวกนี้ถ้าตายไปแล้วเนี่ยก็จะเหลือซากกระดูกนะคะก็จะเจอพวกเห็ดราพวกนี้นะคะจุลินทรีย์พวกนี้ก็จะไปทำหน้าที่ในการย่อยนะคะทำให้เหลือแต่โครงของกระดูกเอาไว้นะคะส่วนเนื้อหนังมังสาของสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้วเนี่ยก็จะถูกย่อยสลายไปในที่สุดนั่นเองค่ะ มาดูภาพตัวอย่างนะคะของห่วงโซ่อาหาร อ่าภาพนี้นะคะมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างคะนักเรียน มีพืชใช่ไหมคะ มีหนู มีงู มีเหยี่ยว นะคะเทคนิคการจำนะคะก็คือหัวกินหางนักเรียนจำตรงนี้ค่ะ ตรงหัวนะคะหัวก็คือหัวลูกศร มันจะชี้ไปทางผู้ล่าเสมอนะคะจะชี้ไปทางผู้ที่กินเสมอนะคะอย่างเช่นเหยี่ยวเนี่ย แน่นอนเหยี่ยวเป็นผู้ล่าใช่ไหมคะในภาพนี้เหยี่ยวจะเป็นผู้ล่าเหยี่ยวก็จะล่าอะไรคะ ล่างูใช่ไหมคะเหยี่ยวจะกินงูเพราะฉะนั้นหัวลูกศรนะคะหัวลูกศรก็จะชี้ไปที่เหยี่ยวนะคะนักเรียนอย่าจำสลับกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะถ้าเขียนแผนผังของห่วงโซ่อาหารเนี่ยมักจะใส่หัวลูกศรผิดพอผิดแล้วเนี่ยก็จะผิดทั้งห่วงโซ่อาหารเลย นะคะก็จะผิดทั้งห่วงโซ่อาหารเลยนะคะส่วนงู งูเนี่ยเป็นเหยื่อแล้วใช่ไหมคะก็คือแต่ นะคะงูเนี่ยสามารถเป็นผู้ล่าได้ด้วยนะคะก็คืองูเนี่ยจะกินอะไรคะกินหนูนั่นเอง งูกินหนูแล้วหนูกินอะไรคะลูก หนูก็กินข้าวนั่นเองใช่ไหมคะ นี่นะคะหัวลูกศรก็จะชี้ไปในทิศทางที่เป็นผู้ล่านะคะเป็นผู้ที่กินนะคะถ้านับผู้บริโภคนักเรียนลองนับซิพืชคืออะไรคะ พืชจะมีอยู่เพียงหนึ่งเดียวนะคะนั่นก็คือพืชเนี่ยจะเป็นผู้ผลิตนั่นเอง นะคะผู้ผลิตใช่ไหมคะ ส่วนหนูงูเหยี่ยวใช่ผู้ผลิตไหมคะ ไม่ใช่ผู้ผลิตแต่เป็นผู้บริโภค ซึ่งหนูเนี่ยมันสร้างอาหารเองไม่ได้ งูก็สร้างอาหารเองไม่ได้ เหยี่ยวก็สร้างอาหารเองไม่ได้ใช่ไหมคะ จะต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นในการกินเข้าไป นะคะ ส่วนงูน่ะ งูกินอะไรคะ กินพืช งู อ่ะ ไม่ใช่งูนะคะ ขอโทษ หนูใช่ไหมคะ หนูกินพืช หนูเนี่ยก็จะ เป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง นะคะ งูมากินหนูต่อเนี่ย งูก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองนะคะ ส่วนเหยี่ยว เหยี่ยวกินงูก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่สาม นะคะ ซึ่งเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูถามว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้ายในภาพนี้คือใคร นักเรียนจะต้องตอบว่าเหยี่ยวนั่นเองนะคะ เก่งมาก <laughs> มาดูนะคะ สไลด์นี้นะคะ สัตว์ที่สร้างอาหารไม่ได้จะต้องอาศัยการกินพืชหรือกินสัตว์นะคะ หรือกินทั้งพืชและสัตว์นะคะ เราจะเรียกว่าผู้ล่า นะคะ แล้วก็จะมีผู้ที่เป็นเหยื่อใช่ไหมคะ ในเมื่อมันมีผู้ล่าแล้วเนี่ย มันต้องมีเหยื่อนั่นเองนะคะ นักเรียนลองดูในภาพนี้ อันไหนเป็นผู้ล่าลูก อ่า เหยี่ยวใช่ไหมคะ เหยี่ยวเป็นผู้ล่า เพราะว่ามันกินอะไร มันกินได้ทั้งงู แล้วก็กินได้ทั้งกระต่าย เพราะฉะนั้นในภาพนี้เหยี่ยวคือผู้ล่า ส่วนงูเป็นไงลูก งูเนี่ยเป็นผู้ล่าก็ได้ เป็นอะไรคะ เป็นเหยื่อก็ได้ เพราะว่างูเนี่ยมันกินกระต่ายได้ ใช่ไหม แต่ มันก็จะถูกอะไรคะ ถูกเหยี่ยวเนี่ย กินอะไรคะ กินงูนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหัวลูกศรก็ จะตามภาพนี้เลยนะคะ หัวลูกศรมันก็จะชี้ไปในทิศทางผู้ที่เป็นผู้ล่าเสมอ นะคะ พอเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ นะคะ เมื่อสักครู่เป็นห่วงโซ่อาหารนะคะ แต่คำว่าสายใยอาหารเนี่ย มันต่างยังไงจากห่วงโซ่อาหารคะนักเรียน สายใยอาหารคืออะไรคะ เหมือนห่วงโซ่อาหารไหมคะ ไม่เหมือนนะคะ สายใยอาหารนะคะ หมายถึงความสัมพันธ์ของห่วงโซ่อาหาร หลายๆโซ่นะคะ มาต่อหรือว่ามารวมกัน มา มารวมกันในรูปแบบของสายใยอาหารนะคะ อย่างเช่นภาพนี้เป็นห่วงโซ่อาหารหนึ่งห่วงแล้ว ใช่ไหมคะ เหยี่ยวกินกระต่าย กระต่ายก็ไปกินหญ้า อันนี้หนึ่งห่วง หนึ่งห่วงโซ่อาหาร แล้วถ้ามันมีอีกล่ะ ถ้ามันมีอีกนะคะ เราก็สามารถเอามาโยงนะคะ เชื่อมกันได้นะคะ อย่างเช่นอีกหนึ่งห่วงก็คืออะไรคะ มีเหยี่ยวใช่ไหมคะ เหยี่ยวมีกบ ใช่ไหมคะ เหยี่ยวกินกบ กบกินตั๊กแตน ตั๊กแตนกินหญ้า อ่ะ อย่างในภาพนี้ก็จะมีทั้งหมด สองห่วงเห็นไหมคะ อันนี้เป็นภาพโซ่อาหารห่วงที่หนึ่งห่วงที่สอง ถ้าเอาสองห่วงเนี้ยมารวมกันนะคะ หรือเอามาทำเป็นการเชื่อมสัมพันธ์กันเนี่ย เราจะเรียกว่าสายใยอาหารนั่นเองนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีหนึ่งห่วง มันมีแค่ภาพด้านบนเนี่ย เราเรียกว่าห่วงโซ่อาหารนั่นเองค่ะ แต่ถ้ามันมีสองห่วงสามห่วงสี่ห่วงขึ้นไปเนี่ย แล้วเอามาเชื่อมสัมพันธ์กันเนี่ย เราเรียกว่าสายใยอาหารนั่นเองค่ะ เมื่อเรานำโซ่อาหารโซ่ที่หนึ่งเมื่อสักครู่และโซ่ที่สองเนี่ยมาสัมพันธ์กันจะสามารถเขียนสายใยอาหารได้ดังนี้ค่ะ อ่ะ อย่างภาพนี้เห็นไหมคะนักเรียน ภาพนี้จะมีสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยนะคะ อันไหนเป็นผู้บริโภคลูก ผู้บริโภคก็จะมี อ่า มีกระต่ายใช่ไหมคะ มีเหยี่ยว มีกบ อ่า มีกบนะคะ แล้วก็มีตั๊กกะแตน ส่วนผู้ผลิตคือใคร ผู้ผลิตก็คือหญ้านั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูผู้ล่าบ้าง เหยี่ยวกินอะไรได้บ้างคะนักเรียน อ่า เหยี่ยวกินกบได้นะคะ เพราะฉะนั้นหัวลูกศรจะต้องเป็นทิศทางไหนคะ ทิศทางที่เป็นผู้ล่า เหยี่ยวกินกบ เหยี่ยวกินอะไรได้อีกคะนักเรียน เหยี่ยวกินกระต่ายได้ใช่ไหม เหยี่ยวกินกระต่ายได้ กินตั๊กแตนได้ไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วเหยี่ยวเนี่ยมันจะชอบ ถามว่ามันกินได้ไหม มันก็กินได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะชอบกินสัตว์ที่มันตัวใหญ่ๆนะคะ เพื่อที่จะได้อิ่มท้องของมันใช่ไหมคะ กบกินอะไรได้คะนักเรียน กบกินตั๊กแตน ตั๊กแตนกินอะไรคะ ตั๊กแตนกินหญ้า กระต่ายกินอะไรคะ กระต่ายกินหญ้า อ่ะ เรามาลองตอบคำถามกันนะคะ ข้อหนึ่ง ต้นหญ้า ตั๊กแตน กบ งู นะคะ นักเรียนดูหัวลูกศรนะ ถามว่าผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งคือสิ่งมีชีวิตชนิดใด หนึ่งคือต้นหญ้า สองคือตั๊กแตน สามคือกบ สี่คืองู ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง ที่หนึ่งคือใคร คำตอบก็คือ ตั๊กแตนนั่นเอง ใครถูกบ้าง มาลองทดสอบข้อที่สองกันดูนะคะ ต้นหญ้าตั๊กแตนกบงูนักเรียนดูหัวลูกศรนะคะ ถามว่าผู้ล่าเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตชนิดใด นะคะผู้ล่ามีต้นหญ้า ตั๊กแตนกบและก็งูและกบนะคะหรือข้อที่สี่จะเป็นงูและกบ นะคะเรามาดูกันนะคะคำตอบก็คือ งูและกบนั่นเองนะคะงูและกบเป็นผู้ล่านั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อสาม ต้นหญ้าตั๊กแตนกบงูสิ่งมีชีวิตชนิดใดนะคะเป็นทั้งผู้ล่าและเป็นเหยื่อนั่นก็คือใครคะ เป็นกบนั่นเองนะคะกบเนี่ยเป็นเหยื่อของใครเป็นเหยื่อของงูเห็นไหมคะ เป็นเหยื่อของงู แต่กบกินอะไรได้กินตั๊กแตนได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นได้ทั้งผู้ล่าและเป็นเหยื่อนั่นเองค่ะ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะนักเรียนทีนี้ใบงานที่คุณครูให้ทำนะคะใบงานที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การแสดงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตใน สายใยอาหารนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นสัมพันธ์นะคะนักเรียนดูภาพนี้ก็คืออะไรเป็นผู้ผลิตลูกข้าวโพดนั่นเองนะคะนักเรียนดูจากภาพซินะคะมีทั้งผู้ล่าและก็มีทั้งเหยื่อนะคะให้นักเรียนโยงเส้นความสัมพันธ์อย่างเช่นหนอนกินอะไรหนอนก็กินต้นข้าวโพดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหัวลูกศรก็จะชี้ไปหาใครคะ หัวลูกศรชี้ไปทางผู้ล่าใช่ไหมก็จะต้องชี้มาทางหนอนนั่นเองอันนี้ยกตัวอย่างนะคะในข้ออื่นๆให้นักเรียนลองทำดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาส่งคุณครูนะคะใน เวลาที่ถึงเวลาเปิดเรียนแล้วเนาะ อ่ะอันนี้ก็คือคำถามนะคะถามว่าสายใยอาหารที่กำหนดให้มีกี่โซ่อาหารให้เรียนอธิบายให้ละเอียดชัดเจนนะคะสองก็คือผู้ผลิตมีไหมคะมีผู้ผลิตไหมถ้ามีคือใครนะคะคือสิ่งมีชีวิตชนิดใดนั่นเองข้อสามผู้บริโภคมีกี่ลำดับนักเรียนก็นับไปนะคะในเมื่อนักเรียนโยงเส้นเสร็จเรียบร้อยนักเรียนจะสามารถนับผู้บริโภคได้นะคะมีทั้งหมดกี่ผู้บริโภคนักเรียนก็ตอบมานะคะข้อสี่ใครเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายแสดงว่าลำดับสุดท้ายจะต้องเป็นผู้ล่าทั้งหมดใช่ไหมคะจะต้องสามารถกิน นะคะกินผู้อื่นเป็นอาหารได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูโบแล้วนะคะเอาไว้มาเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ